เออถ่ายมันยัง
ถ่ายแล้ว คืองงมาก มนุษย์ทำอะไรอยู่ ซ่อมซ่อม ซ่อมเป็นบ่อบักหลา โตโต้ โตโต้ งงอะไรไหมลูก งงมนุษย์เหรอ มนุษย์ทำอะไรวะ
ทำหน้ามันเมื่อกี้เนี่ย
สงนสงน <laughs> มนุษย์
โอ๊ยไม่ได้ดอก หมุนมาออก ศูนย์
โตโต้สงนมนุษย์เหรอลูกโตโต้
เดี๋ยวทุบอีกก่อนทุบอีกก่อน
โตโต้ชงนไหมมาช่วยซ่อมหน่อยสิจากมันเสียเนี่ยเห็นเปล่า งงเหรอจะสู้กับมันเหรอลูก ค้อนค้อนอันนี้ค้อนลูก อันนี้ค้อนลูกอย่าสงน งงเหรอ
ก็อยากได้ตอนมันก่อกล่องอะนะ
โตโต้ ทำไมมึงแลขยายขยานงั้นนะลูก โต้ เร็วเร็ว งงงงงงทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอ้ยบ่ได้พี่แม่งเลย
โต้
พอแล้วพอแล้ว ปิด ปิดด้วยอย่าไปลบ